คุณชายลงมาเดี๋ยวนี้ ใครบอกให้ขึ้นไปนอนบนรถ หืม ดื้อจังเลยเราอะ ลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเดี๋ยวนี้ เร็ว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  นั่น ลงมาเลยรถเป็นรอยหมดแล้วเร็วเร็ว ซ่า ซ่าไม่ดื้อนะลูก ลงมาเดี๋ยวนี้ อ้าว ยิ่งพูดยิ่งไม่ฟัง ดื้อนักใช่ไหม หืม ใครบอกให้ขึ้นไปบนหลังคารถ เดี๋ยวก็เป็นรอยหมดหรอก ลงมาเดี๋ยวนี้ ซ่าครับ ลงมาเร็ว นั่น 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 มันจะหล่นแล้วนั่น รถเป็นรอยหมดเลย เดี๋ยวป้าอ้อฟ้องพ่อจ๋านะว่าซ่าขึ้นมาบนรถเนี่ย โดนตีนะ อืม มันใช่ที่นอนไหมนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาไปอยู่กับหลวงตาเลย เดี๋ยวป้าอ้อจะเอาไปปล่อยวัด ดื้อแบบนี้ต้องไปอยู่วัด ไปให้หลวงตาอบรม ดีไหม ดื้อแบบนี้ต้องไปอยู่วัด ไปให้หลวงตาอบรม ไปอยู่สักสิบวันดีไหม หืม จะได้เลิกดื้อ ชอบจังเลยหลังคารถเนี่ย มันใช่ที่ไหมนี่ ลงมาเลยลูกมา ไปเที่ยวกันแล้วไปเที่ยว ซ่าไปเที่ยวไหมป้าอ้อพาไปเที่ยวไปไหมลูก ลงมาเร็ว ดื้อแบบนี้ไม่น่ารักเลยลูก ไปเร็วไปเร็ว ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน ดื้อจริงๆ ดื้อมากเราอะ แล้วมันใช่ที่นอนไหมตรงนี้ ชอบมาหลับจังเลยหลังคารถเนี่ย ไม่ใช่ยิ่งโตยิ่งหล่อแล้วเนี่ย ยิ่งโตยิ่งดื้อ ดื้อจริงๆเลย